สุขเสมอมั่นเสมอมันเครือใหญ่ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี เว้าให้มันม่วนซั้นดอก เว้าไปตามสไตล์ข้อยล่ะ ข้อยก็ เล่นอยู่เบิ่งซี้หมดมื้อ คือเป็นหวานหวานเนาะจ้ะ หวานผงชูรส ผงชูรสคือจั่งบ่ได้ใส่หลายปานใด ญ้อนใส่บ่หลายมันเลยหวาน อืม ข้อยย้านมันเค็มแหม โอ้ แต่ว่าเผ็ดพี่น้องเอ๊ย เผ็ด เผ็ดบักคัก บักพริกยี่สิบบาท บักพริกยี่สิบบาทซื้อมาแต่ศาลากลางใหม่ เป็นบักพริกแห้งไทบ้านเรา สิบ่ใส่ผักหอมอย่างอื่น มันสิเป็นตำเมี่ยง สิใส่น้ำบักขามสองถุง สองถุง เพราะว่าน้ำบักขามมันหวาน มันส้มบ่เป็นหยัง กินผู้เดียวนี่ก็สิกินเป็นสองเดือนพู้นล่ะ มันหลาย มีกระปุก สิบสองบาทล่ะ สรุปไปเอาแบกไปก่อน อิหยังแหน่ลูก สิบ สิบเจ็ดบาท เราก็ยั่ว ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข้อยว่าจั่งใดก็แซ่บ อือ มันต้องเอาทัพพีออกก่อน มันจั่งสิยั่วได้เต็มที่ ให้มันเข้าเข้ากัน ใส่น้ำมะขามลงไปสองถุงโอเคเลย สำหรับข้อยกินเด้อพี่น้อง แซ่บ ไปจั่งใดบุ ก็อยากให้เห็นนำเนาะ อือ จั๊วะ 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 โอ้ ถ้ามีเวลาเฮ็ดจั่งซี้กินเด้อพี่น้อง เราใส่ตู้เย็นไว้น่าสิบ่เสียเดะ ตักมาจ้ำทีละบ่วง ยามเรามีลวกผักลวกหยังจั่งซี้ มันก็สิแซ่บ บ่มีสูตรดอก คิดอยากใส่หยังเราก็ใส่ เฮ็ดแนวกินบ้านเราเนาะ บ่ต้องไปนั่นดอก อยากใส่อะไรทำอะไรก็